ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรครับ แมงมุม
แมงมุมไหนบอกดิแมงมุมตรงไหน
ไหนบอก มีเป็นยังไงทำไมถึงเป็นแมงมุมตรงไหนบ้าง ขาอยู่ตรงไหน อันนี้ขาตรงไหนชี้ชี้ชี้อ่า ตรงนี้ขา อ่า อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรฮะหนวดครับ อ่า ตรงนี้ล่ะ ขนมัน โอ้โห ตาอยู่ไหน ตาอยู่ไหน ตายังไม่เสร็จครับอ๋อ
ตายังไม่เสร็จ
โอเค ชื่ออะไรครับ ชื่อเพลินนะโบกมือ bye หน่อยโบกมือ bye
บอกมือไม่มากัน
เออโอเค
อะไร
กาตายไหนเปิดให้ดูดิ
อยากแข่ง
โชว์โชว์ดูก่อน
อ่ะโชว์ไปโชว์ที่พื้นเร็ว
โชว์เร็วโอ้โหกระต่าย
อยากเอาตายหันหน้ามานี่เลย
อ่าโอเค bye bye กล้องหน่อย
บอกมือบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
โอเค